วันนี้ผมได้เนื้อมาเนาะ เนี่ย เป็นเนื้อเศษเนาะ แล้วก็คันแทนานะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็พวกเนื้อเศษแบบ เขาเรียกอะไรอะ ผมจะมาทำเป็นต้มเนื้อเนาะ เนื้อเปื่อยเนาะ บ้านผมเรียกอุเพี้ยนะครับเนี่ย ได้เพี้ยมาอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะต้มให้เปื่อยก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มก่อนเนาะ อันนี้ผมล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อลงไว้ก่อนเลยเนาะ ซื้อมาโลนึงนะครับเนี่ยวันเนี้ย ซื้อมาโลนึงเนาะ ใส่ไปครับ แต่ผมก็จะต้มบ่หมดหรอกเนาะ เพราะว่ามันจะกินบ่หมด <laughs> ต้มพอประมาณนะครับเนี่ย ผมไม่ประมาณนี้ อันนี้ผมจะเหลือไว้ให้แม่แกงเนาะ แม่บอกว่าจะแกงแบบเป็นใส่พวกหน่อข่า ใส่พวกอะไรเนาะ แกงคั่วเนาะ อันนี้ผมต้มแค่นี้เนาะ เดี๋ยวผมจะใส่เพี้ยลงไปเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราจะต้มเพี้ยนะครับเนี่ย อุเพี้ยเนาะ ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อนี่เลยเนาะ ให้มันขมอำลำเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมสไตล์แบบขมๆ อำลำเลยนะครับเนี่ย ขมตายไม่เอาเรื่องนะครับเนี่ย จัดเข้าไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะขมหรือเปล่าเนาะ แล้วผมก็จะใส่เครื่องลงไปเลยเนาะ เนี่ยผมจะให้มันเปื่อยเนาะ ผมเอามะกอใส่ไปเลยเนาะ ต้มตุ๋นประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นนะครับเนี่ย เครื่องนี้ผมก็ใส่ไปเลยเนาะ พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียมเนาะ ตุ๋นไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเนี่ย เพิ่งกลับมาจากสวนปาล์มเนาะ ไปแต่งกิ่งปาล์มมาก็เลยรีบกลับมาตุ๋นเนื้อไว้เนาะ เดี๋ยวมันบ่เปื่อยเนาะครับเนี่ย ไปตัดปาล์มมาเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน 4 โมงนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะตุ๋นสักประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวตุ๋นทิ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ย เปื่อยแล้วเด้อครับเนี่ย เนี่ยผมลองหั่นไปแล้วเนาะ นิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปหั่นให้หมดเลยเนาะ ต้มประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะ ผมต้มมา เดี๋ยวจะเอามากอออกก่อนเนาะ บอกเลย เปื่อยๆ เลยเด้อครับเนี่ย เบิ่งในน้ำนี่นะครับเนี่ย ผมบอกเลย เนี่ยเนาะ ต้มเพี้ยแบบ ต้มแบบให้มันเข้าเนื้อไปเลยเนาะ ผมอะเอาเพี้ยใส่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเนี่ย ข้นๆ เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปหั่นเนาะ นี่เนาะ ผมหั่นเป็นบางส่วนแล้วเนาะ ผมบอกเลยเนี่ยมันนิ่มแล้วเนาะ เนี่ย นิ่มๆ เลยนะครับเนี่ย
ผสมจุดยากันยุงยัง
ทำให้แม่กินเลยครับเนี่ย ต้องต้มให้เปื่อยๆ เลยเนาะ แต่ถือว่าเปื่อยอยู่เนาะเนี่ย เป็นเนื้อวัวด้วยครับเนี่ย ปกติอะต้ม บ่ต้องต้มแบบนี้ก็ได้เนาะ หั่นเป็นชิ้นแล้วต้มไปเลยเนาะ แต่ผมนี่เอาเป็นตอนอย่างนี้เนาะ เวลาหั่นเป็นชิ้นแล้วมัน เอาไปกินแล้วมันก็เป็นชิ้นใหญ่ๆ อย่างนี้เลยเนาะ มันจะบ่ได้หดตัวเด้อครับเนี่ย มันดูน่ากินกว่าเด้อครับเนี่ย เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ปรุงรสเลยเด้อครับนะ น้ำข้นๆ เลยเด้อครับวันเนี้ย ผมบอกเลยรสเด็ดมากเลยเนาะ เบิ่งนะครับเนี่ย ยังบ่ได้ปรุงรสเด้อครับนะ พริกที่ผมจะบ่ใส่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาพริกผงใส่เนาะ ยิ่งพ่อกับแม่กินพริกเผ็ดบ่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวปรุงรสเด้อครับเนี่ย อันนี้ผงนัวนะครับเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ บ่มีหยังหรอก <laughs> อันนี้เกลือเด้อครับ ส่ำนี้พอครับ ต้มเนื้อบ้านผมนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับนะ ผักแพวเนาะ ผักแพวนี่ให้ใส่กับต้มเนื้อนี่มันจะเข้ากันมากเลยเนาะ มันจะหอมมากเลยเนาะ แต่บางคนก็บ่ชอบเหมือนกันเนาะ แต่ของผมนี่แฮะ บอกเลย อร่อยเนาะ มันเข้ากันเด้อครับนะ ปรุงรสเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ โอ้ ผมบอกเลย ขมอำลำเลยเนาะ แต่มันบ่ขมมากเนาะ แต่มันอร่อยมากเลยเนาะ โอ้ มันนัวมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาหอมผักชีใส่เลยเนาะ ขาดบ่ได้เลยครับนะ ผมมา ผักแพวนะครับนะ ผมบอกเลย ทำเนื้ออะไรเนี่ย บ้านผมชอบใส่ผักแพวด้วยครับ มันจะหอมมากเลยเนาะ เสิร์ฟ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้แม่ด้วยครับนะ เดี๋ยวจะตักไปให้แม่ด้วยครับนะ เบิ่งเลยครับนะ ผมบอกเลย สุดยอดมากเลยเนาะ ขมอำลำเลยเด้อครับนะ ขมแบบพอดีเนาะ เนื้อนี่แบบเปื่อยๆ เลยนะครับนะ อู้ย เนื้อแบบเปื่อยๆ เลยนะครับนะ หอมผักแพวมากๆ เลยเนาะ โอ้โห สีสันเนาะ น้ำข้นๆ เลยนะ เขาเรียกว่าต้มเพี้ยเนาะ เดี๋ยวผมขอใส่พริกให้แม่สักนิดนึงเด้อ แม่ใส่ให้แค่นิดเดียวเด้อครับเนี่ย เพราะว่าแกกินพอเนาะ พอกินเผ็ดบ่ได้เลยเนาะ ให้มีรสชาติเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟครับผม นี่นะครับนะ เสิร์ฟให้แม่ด้วยนะ ชิมดิพ่อ รสชาติเป็นยังไง
ต้องคน
เอาพริกใส่ให้หน่อยนึง ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่านะ ดูพ่อผม
โอ้ แซ่บจัง
เป็นไงอะ รสชาติขมอำลำเลยเนาะ หวาน เบิ่งนะครับเนี่ย
หวานขม
ต้มเพี้ยวัวด้วยครับเนี่ย บอกเลยเด็ดๆ เลยนะครับ